เงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 วันจ่ายเงินกำหนดการและข้อมูลสำคัญที่คุณต้องรู้ หากคุณเป็นข้าราชการลูกจ้างประจำหรือผู้สูงอายุที่รอคอยเงินเดือนและเงินบำนาญข่าวสารนี้สำคัญมากสำหรับคุณ แต่คุณรู้หรือไม่ว่านโยบายการจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือนอาจเป็นประเด็นที่คนไม่ค่อยพูดถึง วันนี้เราจะพาคุณไปขุดหาใจความและรายละเอียดที่คุณอาจพลาดไปบ้าง กำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ประกาศกำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำสำหรับเดือนตุลาคม 2568 แบ่งเป็น2รอบเพื่อความสะดวกในการวางแผนการเงินของทุกท่าน ดังนี้ รอบที่ 1 โอนเงินเข้าบัญชีวันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 โอนเงินเข้าบัญชีวันที่ 28 ตุลาคม 2568 นโยบาย 2 รอบ ความสะดวกหรือความยุ่งยาก นโยบายการจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือนเริ่มใช้งานมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เพื่อให้ข้าราชการมีความยืดหยุ่นในการจัดการเงินมากขึ้น แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีบางคนรู้สึกว่านโยบายนี้ทำให้การวางแผนการเงินยุ่งยากขึ้น คุณคิดยังไง ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นกันในส่วนความคิดเห็นด้านล่างได้เลย วิธีแจ้งความประสงค์รับเงิน2รอบข้าราชการและลูกจ้างประจำสามารถแจ้งความประสงค์รับเงิน2รอบได้ปีละ1ครั้งในช่วงวันที่1ถึง15 ธันวาคมของทุกปีที่ส่วนราชการที่สังกัดหากไม่แจ้งจะได้รับเงินเดือนในรอบที่2เท่านั้น เงินบำนาญข้าราชการและเงินเดือนทหาร เงินบำนาญรายเดือน โอนเข้าบัญชีวันที่ 24 ตุลาคม 2568 เงินเดือนทหารกองประจำการรอบกันยายน 2568 โอนเข้าวันที่ 7 ตุลาคม 2568 และรอบตุลาคม 2568 โอนเข้าวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 สรุป กำหนดการจ่ายเงินเดือนและเงินบำนาญเดือนตุลาคม 2568 ช่วยให้ทุกท่านวางแผนการเงินได้อย่างมั่นใจ แต่นโยบาย2รอบยังคงเป็นประเด็นที่คนมีความคิดเห็นต่างกันคุณเห็นยังไงกับนโยบายนี้ มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ